เมื่อคุณเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณจะทำยังไง นะครับ หลายๆคนเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคของชีวิตนะครับ บางคน จิตตกอกหักผิดหวังซึมเศร้าเสียใจนะครับเบื่อบ่นเซ็ง นะครับ ออกจาก ความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้ นะครับ ทำให้ชีวิตนั้นแย่เจอแต่เหตุการณ์ที่แย่ๆกับชีวิตตัวเอง นะครับ เหตุการณ์เหล่านี้นะเกิดจากสองสาเหตุด้วยกันก็คือ ความเสียดายกับความกลัว นะครับความเสียดายนั้นก็คือ การที่เจอเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนะครับแล้วยัง เอามาคิด นะครับ ส่วนความกลัวนั้นก็คือ เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิด แค่มโนไปก่อนเท่านั้นเอง ทำให้เกิดความกังวล นะครับ ซึ่งสองสาเหตุนี้แหละทำให้ เป็นปัญหา ที่ตัวเองนั้นหมกมุ่นนะครับ คุณต้องกลับมาที่ปัจจุบันให้ได้ขณะนี้เวลานี้นะครับผมมีสี่วิธีที่จะ แก้ไข อุปสรรคหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอยากได้ไหมถ้าอยากได้ตามผมมานะครับ วิธีที่หนึ่งเลยก็คือคุณต้องตัดสินใจ อยู่กับสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับอย่าไปอยู่กับสิ่งที่มันเสียไป นะครับ สอง คุณต้อง อยู่ในมุมมองของคนอื่นบ้าง นะครับ แต่ละคนนั้น มีความคิด ไม่เหมือนกัน เกิดมา ก็ ต่างเหตุการณ์ต่างสถานการณ์หรือต่างประสบการณ์กันนะครับต่อไปสามคุณอย่าทำตัว แบบคนขายอาหารตามสั่ง นะครับไม่ใช่ใครสั่งมา ก็ทำให้เขาหมดนะครับ เพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันก็เลยต้องสั่งมาที่ตัวคุณแล้วคุณก็ ทำตามใจเขาหมดเลยนะครับ โดยทำให้คุณนั้นไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ นะครับต่อไปสี่ ใช้ อารมณ์อย่างชาญฉลาดนะครับ คุณต้องเลือกอยู่ในสถานที่ที่ ทำให้คุณนั้น มีพลังชีวิต หรือ รู้สึกมีชีวิตชีวา ตรงไหน ทำให้คุณนั้นจิตตกนะครับ หรือทำให้คุณนั้นรู้สึก อารมณ์แย่ๆคุณก็ถอยห่างออกมานะครับ ครับผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ มีคอร์สออนไลน์ให้เรียน นะครับ ใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ แล้วก็ ให้คำปรึกษาด้านจิตวิญญาณนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย